ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อข้าเฟืองเรืองลือ เป็น ดาราหน้าปกหนังสือ เออเอยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรือง ชักเลืองเลืองลอง แมวจ้องแมวมอง ความผุดพองแพรวพราว คำเยินยอ กันเคลียวกราว เออเอยด้วยข้าสาววิไล พาไปลงผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ข้าเขินจัง แต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องก็ใหญ่ขึ้นมา นามดาวเรืองหรือนางแววดาว สิ้นสดหมดสาว กลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เออเออเอยเรียกอีมา ดาวโรย สวัสดีค่ะ เอฟ ซี และลูกค้าของคุณยายนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ปี หกหก เดือนสุดท้ายของปีนะคะ คุณยายมาถ่ายวันสีให้ เอฟ ซี และลูกค้าของคุณยายชม แล้วคุณยายมาเปลี่ยนน้ำน้องด้วยเนี่ย เพราะเดี๋ยวคุณยายต้องเดินทางจากจังหวัดหลายวัน คุณยายก็มาดูแลเรื่องน้ำว่าน้องจะเพียงพอหรือเปล่า สำหรับหนึ่งอาทิตย์ กับ น้องต้องอยู่ในตู้ลำพัง นี่นะคะ คุณยายก็มาถ่ายให้ชม เดี๋ยวรอคลิปหน้าคุณยายถ่ายบรรยากาศต่างจังหวัดให้ชมนะคะ แล้วมกราปีหน้าคุณยายกลับมาคุณยายมาแบ่งปันนะคะ เอฟ ซี ลูกค้าท่านไหนยังไม่มีต้นไหน ก็ช่วยอุดหนุนคุณยายด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ ในการ ถ่ายคลิปการขายบอนสีของคุณยายนะคะ กดนิ้วโป้งเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องคุณยายด้วยนะคะ ปีใหม่นี้คุณยายก็ขออวยพรให้ทุกท่านลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยทั้งขาไปขากลับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ หน้าหนาวนี้นะคะ คุณยายก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากคำอวยพรจากใจของคุณยายนะคะ ที่มีให้กับลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่เจอเจอกันนะคะ กับการแบ่งปันบอนสีนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อนนะคะ มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ